สวัสดีค่ะ ฟอฟอนะคะ คลิปนี้นะคะ ฟอฟอก็จะมาแสดงความยินดีกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของณัฐสุรศักดิ์ค่ะ เนื่องจากวันที่ 14 ที่ผ่านมานะคะ ก็มีการปล่อยเพลงนะคะ เพลงใหม่นะคะของณัฐสุรศักดิ์นะคะ นั่นก็คือเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นซิงเกิลที่ 2 ของณัฐสุรศักดิ์นะคะ ที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ก็คือมีน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ เป็นนางเอก MV ในเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษด้วยนั่นเองนะคะ ก็แสดงความยินดีแล้วก็ดีใจกับณัฐสุรศักดิ์มากๆเลยนะคะ ที่เพลงนี้นะคะถือว่าเป็นเพลงดีๆอีกเพลงหนึ่งนะคะ แล้วก็มีความหมายดีๆด้วยนะคะ เพลงนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกเพลงที่ฟอฟอชอบด้วยนะคะ และที่ตื่นเต้นไปกว่านั้นนะคะ ทุกคนก็คือเพลงนี้ติดมาแรงด้วยต้องบอกว่าเพลงดีจริงๆนะคะ เนื้อหาก็ดีนักแสดง MV ไม่ว่าจะเป็นณัฐสุรศักดิ์แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่เป็นนางเอกใน MV นี้ถือว่าแสดงได้ยอดเยี่ยมมากๆค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ หน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูยอดวิวกันว่าเท่าไหร่นะคะ อัปเดตล่าสุดวันนี้ ตอนนี้อยู่ที่ 240,000 วิวแล้วค่ะ โอ้โห เจ้าตัวนะคะ <laughs> เจ้าตัวบอกว่าตื่นเต้นนะคะ แล้วก็จากที่คุยกันนะคะ นัทก็ดีใจมากๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นัทพูดถึงเนื้อหาในเพลงนี้นะคะ ฟอฟอว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ดี ความหมายดีแล้วก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น MV แล้วก็ดนตรีเรียบเรียงนะคะ แล้วก็คนแต่งเพลงถือว่าทุกอย่างมันลงตัว รวมไปถึงนักร้องเองนะคะ ก็ร้องได้ไพเราะสุดๆเลยค่ะ พอดู MV นี้แล้วนะ พอดู MV นี้แล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรอะ <laughs> หลายๆคนนะคะถามเข้ามาว่าปล่อยช่อง Wonderland นะคะ ก็คือเป็นช่องในเครือ khaosanland นะคะ ทุกคนปล่อยที่ช่อง Wonderland นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ฟังนะคะ ก็กดเข้าไปฟังได้เลยผลงานเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษนะคะ ทุกคนพอดู MV ไปนะคะ ทุกคนก็จะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะว่านางร้ายคือใครนะคะ นางร้ายในเรื่องนะคะ แฟนเก่าของพระเอกก็คือฟอฟอเองนะคะ ก็คือเป็นอีกบทบาทที่ถือว่าท้าทายอยู่ แล้วก็เป็นบทบาทที่ว่ามันยากตอนที่แบบว่าเราจะพูดยังไงให้คนเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะแสดงยังไงให้เชื่อว่าเนี่ยเราอยู่ในบท ก็ค่อนข้างที่จะแบบทำการบ้านมาอยู่นะคะ <laughs> นางร้ายแค่ในละครนะคะ ตัวจริงก็ไม่ได้ร้าย <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งต้องบอกเลยว่าน้องเก่งมากๆนะคะ แล้วก็ทุกอย่างผ่านไปได้ดีด้วยดีและดีมากนะคะสำหรับวันในกองถ่ายแล้วก็มาเป็นเพลงนี้ทุกคนแบบเต็มที่นะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือร่วมมือร่วมใจแล้วก็ช่วยกันนะคะ ให้ออกมาดี สุดยอดค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเพลงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เราก็จะดู MV ไปด้วยนะคะทุกคน นี่ฉากแรกมาแล้วนะคะ นี่ทุกคนแฟนใหม่ของตัวร้ายก็คือพี่โทน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ <laughs> พี่เขาน่ารักมากเลยนะคะ นี่เป็นอาเซียแล้วนึงกลับไปกับผู้บ่าวใหม่ที่รวยกว่านะคะ ซึ่งบ่ได้คิดถึงความเก่าความหลังที่อยู่กับนาสุรศักดิ์นะคะ <laughs> ใน MV นะจากวันที่ฟ้านั้นเคยหมองหม่นนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งก็มาเข้ามาในชีวิตณัฐสุรศักดิ์ถ่าย MV โดยพี่น้ำเพชรสตูดิโอนะคะ นี่เราจะดูไปด้วยนะทุกคน จากที่ฟอฟอทิ้งณัฐสุรศักดิ์ไปนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งก็เข้ามาเยียวยาแผลใจ นี่ MV ดีมากเลย ขอบคุณสถานที่จากสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ บอสโจ แล้วก็พี่ๆทีมงาน นี่ณัฐสุรศักดิ์ก็เริ่มแบบมีอาการเวิงวางหว่างเวง <laughs> เพราะว่าผู้สาวทิมไป ผู้สาวทิมไปแล้ว น้องอุ๋งอิ๋งก็คอยให้กำลังใจนะคะ ก็เป็นพี่น้องกันอยู่ในระหว่างนั้น มาคอยให้กำลังใจคอยอยู่เคียงข้างนะคะ เพลงนี้ความหมายก็คือแบบเป็นแนวเพลงอารมณ์ แล้วก็ถึงเจ้าสิธรรมดา แต่ว่าเจ้าก็พิเศษ พิเศษแบบที่คนอื่นบ่คือ บ่เหมือน บ่ได้คือผู้ใดอ่ะ พิเศษอยู่ในตัวนะคะ นี่ ก็เริ่มยิ้มได้นะคะ ณัฐสุรศักดิ์ <laughs> เจ้าเป็นคนมาเพิ่มแสงสว่าง เติมแห่งใจคอยอยู่ข้างๆ น้องน่ารักนะเนี่ย ฟีลแบบได้ นี่ น่ารักอีกแล้ว นี่เศร้าฮักเราก็ยังทำลายจิตใจ โอ้ย เศร้าเลยอะ รู้สึกเกลียดตัวเองไปแล้วหนึ่ง <laughs> อุ๋งอิ๋งก็คอยให้กำลังใจพี่นัทนะคะ คอยหาข้าวหาน้ำให้กิน ชีวิตจริงน้องอุ๋งอิ๋งก็น่ารักจริงๆนะคะ กับณัฐสุรศักดิ์ นี่ให้กำลังใจกันแล้ว กำลังสิมักกัน <laughs> ดู MV ไปด้วย สำหรับใครที่ยังไม่ดูนะคะ ห้ามพลาดไปดูนะคะ ตอนนี้เขาอัปเดตติดมาแรงแล้วนะคะ ติดชาร์ตแล้ว นี่ฉากจบ นางร้ายป้ายแดงมาแล้วจ้า แฟนเก่า นี่ยางมาปะทะกัน มีตีผู้สาวไหม <laughs> โอ้ยเนาะ ถึงสิธรรมดา แต่ว่าพิเศษสำหรับอ้าย ณัฐสุรศักดิ์ว่า ยิ้ม นี่ฉากนี้ชอบน้องยิ้มมากเลย น้องยิ้มน่ารัก ฉากนี้แบบเป็นฉากที่น้องยิ้มน่ารักแบบมีความจริงใจมาก พูดแล้ว เชิด <laughs> นี่ก็จบลงไปนะคะ MV เพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษนะคะ ปล่อยที่ช่อง Wonderland นะคะทุกคน อย่าลืมไปรับชมรับฟังกันนะคะสำหรับใครที่รับชมรับฟังแล้วนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันนะ บ๊ายบาย